เอาอีกเอาอีกเอาอีก อีกสักรอบสิเอาออกกำลังกายก่อนค่อยกินข้าวได้ไหม ไม่ได้ เอาวิ่งสองสามรอบวิ่งฟุบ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 เอาสองสามรอบ มันเป็นการออกกำลังกายนะชิ หนึ่ง เอาอีกเอาอีก โอ้ยได้รอบเดียวเอง เอาวิ่งอีกสองรอบ วิ่งอีกสองรอบ โอ้ยตายลูก <laughs> อีกสองรอบเออนะอีกสองรอบ เร็ว สอง อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง วิ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ครบยัง ครบสามยัง ครบสามรอบยังคะ แถมอีกรอบหนึ่งได้ไหมเอาแถมแถมแถม แถมอีกรอบหนึ่ง ฮะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งแถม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  โอเคโอเคไปไป เดี๋ยวได้ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนประหยัดไฟ ให้หนูพร้อมมากเลย เอาจุ๊บอีกทีนึงก่อนได้ไหมก่อนลงจุ๊บอีกทีนึง อืม อึ๊บ <laughs> ขอบคุณค่ะไม่ได้ด่าแต่เช้าสวัสดีทุกคน ช้าช้า ไม่ต้องรีบลูก กลางๆแน่ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งอีกแล้ว ครึ่งจริงๆนะ วันนี้แม่อั้มทำต้มยำปลากระป๋อง สวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อคืนลืมเอาเสื้อขึ้นไปให้ชิก็เลยใส่เสื้อตัวนั้น โอ้ขอบคุณค่ะก็คือเสื้อตัวนั้นปกติก็ไม่คับเท่าไหร่แต่เมื่อคืนทำไม สงสัยซัก3 ครั้งแล้วผ้ามันหด แน่นคอแม่อั้มก็เหนื่อยเนาะ ขี้เกียจลงมาเอาเสื้อข้างล่าง คือเก็บซักหมดแล้วลืมเก็บขึ้นไปไง อะไรอะลูก หาอะไร ไม่ได้หา ก็เลยใส่เสื้อก็ปกติมันก็ไม่ได้แน่นขนาดนั้นไงโอ้เมื่อคืนแน่น ตอนแม่อ้ำจะหลับได้ยินแต่เสียงหมาหายใจ <sighs> นางอึดอัดแต่เราก็ไม่สนใจเราง่วงเหนื่อย ใครบอกให้อ้วนเนาะ อ้วนเองใช่ไหมเสื้อมันก็เลยแน่น วันนี้จะตัดกระเป๋า FC ที่สั่งกระเป๋า เอาใบใหญ่กว่า ผ้ายีน วันนี้ชิคคันเนาะใช่ไหม วันนี้ชิคคันใช่ไหม ไม่คันโอ้เมื่อกี้ไม่เห็นคันนะลูก อ๋อชิไม่ได้คันเหรอคะเอ้า แม่เข้าใจผิดเหรอ โอ้ยตื่นขึ้นมาก็ หายเหนื่อยโชคดีอยู่ ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้านี้หายเหนื่อยแต่ปวดหัว เอ้า ว่าจะหาไอ้นั่น ถุงมือหวีผมชิไปไหนอะ หาทุกวัน โอ้ยนอนตื่นขึ้นก็หายเหนื่อยแต่เมื่อเช้าปวดหัวปวดท้ายทอยตุบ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  ก็เลยแบบไปต้มกาแฟกินแต่ตี 5นี่เตรียมส่งแล้วเสร็จ แต่อันนี้อ่ะ ช่างเย็บเสร็จเขาก็เบิกตังค์ แต่ว่ายังไม่ได้ส่ง เฮ้ยลูกสาวไม่นะลูกสาวเขาโอเคอยู่เมื่อวานแม่เล่นงานเขาก็นอน เขาก็นอนทั้งวัน เห็นลูกเลย เอานะพี่ส่งรูปมาให้ดู รั้ว โอ้ย แม่ถามเฉยๆตายตายตายน้ำตามา น้ำตามา แม่บอกว่าอย่าปล่อยให้น้ำตามันไหล ตายแล้ว โอ้ย แม่ถามว่าคันเฉยๆแม่ไม่ได้ว่าอะไร แม่ถามว่าคันมากเหรอเฉยๆเอาน้ำตามาแค่นี้ก็น้ำตามางึดไหล โอ้ยแม่ดาวพระศุกร์ของแม่โอ้ยเนาะ ก็เลยตาเปียก ไม่เป็นไรคันหนูก็เกา กลัวได้อาบน้ำ ถามเรื่องคันเรื่องเหม็นไม่ได้ น้ำตาหยดเลยงึดงึด เอาคันก็เกาลูก คนมันคันนะใครจะห้ามได้เนาะ ไม่ห้าม เอาเกาเกาต่อเอาเกาต่อเลย <laughs> แสดงว่าเสพติดชินะเนี่ย โอ้ยแม่อ้ำเร่งงาน เกือบ ม็อบอุ้ยเมื่อคืน ใจสั่นพับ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 เหนื่อยมาก แต่ว่าโชคดีที่เหนื่อยแล้ว ได้นอนตื่นขึ้นมันก็หาย ก็ส่งมาให้ดูฉาบเสร็จแล้ว ไอ้ ด้านบนคืออะไร เนี่ยด้านบนมันคืออะไร เขายังไม่แต่งหรือว่ายังไง ดูกันนะ ถามก่อนนะ ถ้าแม่อ้ำอยู่แม่อ้ำถามอุตลุดถามจนช่างเบื่อนะก็อยากรู้เนาะเป็นคนอยากรู้อยากเห็น คือเขาเพิ่งฉาบเสร็จหรือเขายังแต่งไม่เสร็จ <laughs> โอ้แม่อ้ำได้นอนแล้วแม่อ้ำก็ดีค่ะนอนแล้วก็มีแรงขึ้นนอนแล้วก็หายเหนื่อย วันนี้ก็ลุยใหม่ วันนี้ก็ งานไม่น่าหนักนะ ว่าเขายังไม่ตัดงานมา มันจะมีงานเก็บอยู่ประมาณ10กว่าตัวอ๋อแล้วก็ ออเดอร์2ตัวแล้วก็ตัดกระเป๋าให้ชิ เอ้ยตัดกระเป๋าให้ FC ชิ จ้าเดี๋ยวแม่อ้ำก็ไปอาบน้ำทำงานเหมือนกัน <laughs> ชี้หาอะไร หาอะไรคะ ฮะ หาอะไร นั่นอยากเข้ากล่องอีกแล้ว เอา อึ๊บว้าย ถึงน้ำหนักเยอะก็กระโดดได้นะจะบอกให้ ไม่ธรรมดานะ มันมีอะไรในนั้นน่ะ ฮะ เอา อย่าบอกนะว่ามีงูอ่ะ อนาคต อนาคต ตอนนี้ทำรั้วอยู่ บ้านยังไม่ทำ เอ้ยไม่ใช่ ที่ทำงานอะยังไม่ทำ โอ้น้ำหนักเยอะเขาก็กระโดดสูงอยู่นะ เห็นไหมคันเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม วันนี้น่าจะถึงคิว นี่แล้วพี่เขาส่งมาให้ดูว่าเขาฉาบเสร็จแล้วฉาบเสร็จแล้วก็จะทาสีจ้ะ ไม่มีนะไม่มีอะไรซ่อนในนี้ไม่มีเลย เอาสิออกยังไงบ้าเนี่ย เอาสิออกไงบ้าเนี่ย จะออกไงทีนี้ โอ้ไม่ได้บอกให้เข้าไปเด้อตัวไผตัวมัน อาจจะออกยังไง <laughs> เอากระข้องเข้าไปเองแหม เฮ้บาทที่นี่ออกว่าได้ได้บาทนี่ ซอยเหลือตัวเองนะตัวไผตัวมัน เอ้า เขาว่าเขาบ่ง้อไผเขาว่าบ่งึด กล่องพี่หวานสั่งไอ้นั่นมา ก๋วยจั๊บยวนน่ะ นะ20 ห่อ คิดดู จะส่งไปอังกฤษ20 ห่อก๋วยจั๊บ20 ห่อยังสั่งยาดม แป้งตางู อะไรอีกนะ อะไรไม่รู้หนังสือ เอาหนังสือ แล้วก็มีอีกประมาณ5-6 กล่องที่จะ ส่งเข้ามานะแม่ โอ้ยจะบ้าตายค่าส่งไม่เป็นหมื่นเลยเหรอ ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย20เนี่ย20 ซองอ่ะก๋วยจั๊บ แล้วมันเป็นเส้นสดด้วยเส้นสดอยู่ได้แค่14 วันแม่บอกว่า ถ้าจะส่งต้องรีบส่งนะของยังมาไม่ครบ มันเป็นเส้นสดเส้นสดอยู่นอกตู้เย็นได้14 วันถ้าอยู่ในตู้เย็นน่ะได้3 เดือน อะไร อะไร ฮะ จะกินอีกหนูไม่อิ่ม ก็สิกินหลายแต่ลูก ฮะนางแบบเขาไม่กินเยอะนะลูกนางแบบเขาจะกินหน่อยเดียว เอา เออ นางแบบก็กินนิดเดียวกินเยอะไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ขั้นเขียวขั้นเขียว แค่ถามว่าคันมากไหมน้ำตาก็ออกเนาะ ถามไม่ได้ค่ะ <laughs> ล้มทีนี่ก็เสียวฟาบ ถามไม่ได้ ถามว่าเหม็นไหมคันมากไหม อย่างเงี้ยถามไม่ได้ น่ากลัวได้อาบน้ำ นวดอีกโอ้ยเนาะบ่มีอยากมีงานเนาะชีเนาะ อ๋อแค่ถามว่าคันมากไหมแค่นี้น้ำตาออก พอ เอาชี อ๋อเห็นค่ะ มัน ยังเด็กๆกันอยู่เลยเนาะ ยังเด็กกันอยู่เลย สมัยนี้อะค่ะเด็กมันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วก็ มันหลายอย่าง อย่างแม่อ้ำนี่แต่งงานแต่เด็ก แล้วก็เลี้ยงลูกตั้งแต่เด็กเราไม่มีความรู้ มันยังไงอะคบกันแค่หนึ่งเดือนอะ1 เดือนนี่ มันแป๊บเดียวนะ เนาะ1 เดือนนี่แป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวนี่ มันจะไป บังคับกันได้ขนาดนั้นเหรอ ขนาดรู้จักกันมาเป็นปียังไม่กล้าบังคับกันได้เลย อ้าวลืมจ่ายค่าโทรศัพท์วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยตายแล้วลืมจ่ายค่าโทรศัพท์ ต้องจ่ายไม่เกินวันที่3ไงวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่7 <laughs> เขาไม่กล้าตัดหรอก เขาไม่กล้าตัดสัญญาณหรอก โทรศัพท์เครื่องแม่อั้มไงรายเดือนเดือนละ150 มือถือนะ ไม่ใช่เบอร์ชิ ถ้าเบอร์ชิเป็นเน็ตบ้าน ถ้าเบอร์ของชินี่มันแถมมากับเน็ตบ้าน เนี่ยเครื่องของแม่อ้ำเนี่ย โปร150 บาท แม่อ้ำว่าเข้าท่าอยู่นะ แม่อ้ำออกไปข้างนอกนี่ก็ใช้เน็ตไลฟ์สดยังได้เลย150อ่ะ ลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอละขี้เกียจเอาชี้ โอ้ย หงุดหลาย พอยัง <laughs> อืม ฮะ ไม่รู้แม่อ้ำจำไม่ได้ เมื่อก่อนนี้แม่อ้ำใช้โปร100ของทูนู่นตั้งแต่อยู่บ้านเก่านั่นค่ะ100ทีนี้แม่อ้ำก็ลงคลิปเวลาลง YouTube แม่อ้ำต้องใช้ Wi-Fi ของนภินนภินใช้บรรทุกคอรายเดือนเอ้ยเติมเงิน แต่ทีนี้แม่อ้ำใช้โปร100ใช่ไหม อู้แม่อ้ำลงคลิปใน YouTube ในเพจแม่อ้ำในเพจชิ พี่หวานเห็นพี่หวานบอกว่าแม่ใช้โปรเดือนละ100นี่แม่เล่นเหมือนแม่จ่ายเดือนละ1,200เลยนะแม่ ถ้าเป็นหนูเป็นเจ้าของบริษัทโทรศัพท์หนูจะไม่ให้แม่ใช้เน็ตหนูเลย เอา ก็เดือนละ100มันใช้ได้อะแล้วแม่จะไปจ่ายแพงทำไมอะ เวลาแม่ลง YouTube แม่ก็ใช้ Wi-Fi ของนภินอะ แต่แม่เล่นหนักมากเลยนะดูลงคลิปนี้แต่ละเดือนแต่ละเดือนอะ พี่หวานก็เลยบังคับแม่อ้ำไปที่ทูอะค่ะ ไปใช้โปรที่มันแพงกว่านี้ ไปใช้โปรที่มันแพงกว่านี้ เกรงใจเจ้าของบริษัทโทรศัพท์เขา เอา ไม่เอาดีกว่าแม่อ้ำว่า ทีนี้แม่อ้ำก็เลยว่าเอางี้ดีกว่า ถ้างั้นแม่อ้ำก็จะเลิกใช้รายเดือน จะใช้แบบเติมเงินเอา เวลาลงคลิปก็ใช้ของนพิน ใช่ไหม ทีนี้แม่อ้ำย้ายมาอยู่นี่อะค่ะ ก็เลยขอเน็ตบ้าน เน็ตบ้านอะเดือนละ650ทีนี้ เราก็เลยจะไปยกเลิกรายเดือนเดือนละ100อะค่ะ ทีนี้ ก็จะใช้แบบเติมเงินเอา แล้วก็ใช้ Wi-Fi เอาใช่ไหม ทีนี้ร้านเขาก็เลยเสนอมา150 150แล้วก็มีเน็ตประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขากล่อมแม่อ้ำอ่ะ เขากล่อมแม่อ้ำแม่อ้ำก็เลยใช้ต่อเป็น150 <laughs> จาก100เป็น150ออกไปข้างนอกเห็นไหมขี่จักรยานอ่ะ คือใช้เน็ตในเครื่องนั้นน่ะ150 บาทนั่นน่ะ ออกไปตลาด ออกไปนู่นก็คือเน็ตในเครื่องมันก็จะเด้งขึ้นมาเอง แม่ก็เปิดไว้ตลอดนั่นแหละ แต่พอเราเข้ามาบ้านปุ๊บมันก็จะดึงเอา Wi-Fi ที่บ้านใช่ไหมพอออกไปข้างนอกปุ๊บมันก็จะดึงเอาเน็ตในเครื่องออกมา ก็ คนเขาก็บอกว่าเฮ้ย เดือนละ150นี่มันไลฟ์สดได้ขนาดนี้เหรอ เอา ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> วันนั้นที่พาไปดูรถบนถนนน่ะ ก็นั่นแหละเดือนละ150แล้วนะ ใช้ได้ตลอดเดือนเลยนะ <laughs> เอาพอแล้วพอแล้วแม่ไปกินข้าวก่อน เออชิไปนอน โอ้ยใช้แม่นวดเฉยๆค่ะ เขาบอกเขาไม่อิ่ม เขาบอกเขาไม่อิ่ม ไม่อิ่มก็ต้องอดทนเป็นนางแบบอ่ะเป็นนางแบบต้องอดทน สวัสดีค่ะ ที่เขาบอกเขาไม่อิ่ม
กุ้งแห้งชาวเลจ้า
วันนี้ยอดติดเชื้อออกยังอะ วันนี้ยอดติดเชื้อออกยังอะ อ๋อวันนี้วันหยุด ไม่หยุดดิ เขาบอกเขาไม่อิ่มไงเขาไม่ไปนอนอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อิ่ม ไปนอนก็ได้วะเขาว่า <laughs> อ๋อเหรอ20,000กว่าใช่ไหม เราไม่เอาไปกินข้าวก่อนโอ้ยไม่เอาไปอาบน้ำกินข้าว เคลียร์งานที่ตกค้างก่อน